อาระหังสัมมาสมัมพุทโธพั커วาปุถามรพระพวันตังอภิวาทิมิสวาะคาโตะพะพวะทาธมโมธามังนัมมสคาสุปะฏิปันโนพะพวะโตสาวากสังโคสังฆันนะโมนะโมตัสสะพะพวะโตอะระหโตสัมมาสัมพุมพาาทธัสธสะ นะโมตัสะตตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสะตตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสพระโควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธโรจิตจารณะสัมปันโนสุภโตโรภวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถี สัทาเทวมนุษชานังพุทโธภะวาติสวาขาโตภะวาตาธรรมโมสันธิทิโกอาคาลิโกเทหิปาสิโกโอปันญิโกปัจจัตังเวทิตโภวินโูยิติสุปฏิปันโนภะวโตวสาวกสังโฆ โอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติธรรมจตาริปูริสุยุคานิอัตถาปุริสัุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุไยโยภาวุไนโยทักขิไนโยอันตัลิตะรันโยอนุตตร,รงังปุญญาเขตังโลกาสาติ <c oughs> สัเจเจตามิจโรเปติริสิภาราะตะิจันตลิกีหิมานี ที่เปรตเถจะขาเมตรวนา,า,านะาเนศหวัตุมในเตเตพุมมาเจยันตุเทวาชาลทลวิสเมียคะขาันทพ,พนาคาสิทันตาสันติเกยามุนิราวะ,ะวะัชนังสาทวเมโุนันโทธรรม,มสวนากาโลอยมพระธันตา ธรรมสวนาคาโลอะยำพระทันตาธรรมสวนาคาโลอะยำพระทันตา สาธุสาธุสาธุสัพพะัพุตมาเทวตากายะนัคโยปะระมะเทวตาพุทธยังพุทธะอัปปะการตังอัปปะกายโยนมัคคายังนังหันตาทิฏฐุปัจิณุมาสาวปะชาวิทยาวตานาสีเตตังนัสสังสระตัมมาเทวทุพเทวาเทยังนังตัญญาตต ว่านอนทิสัตตุระคุมาทาโยะสมะอุปัชฌาตุปัตังนัทาวิอัตโตเรติตารโรกโยนาคุยาสังฆพุทธมาตาทัสสังเทสติโยตังทัสังทิสตะโยภะคะวาตังภะคะวาตังติ ระโทัสวัสดีครับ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 วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณพ่อก็แสดงความเป็นใจกับคุณพ่อด้วยเนาะศูนย์ตองพ่อให้มาศูนย์เก้ากว่าศูนย์หกใช่ไหมพ่อ มันเป็นทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถใช่ศูนย์เก้าศูนย์หกเก้าว่าเก้ากัหกจดกันนะพ่อเนาะถ้ากลับหัวก็จะได้อยู่ศูนย์เก้าศูนย์หกนะพ่อเนาะใช่ถ้าใครกลับมันก็จะได้ถ้าใครกลับหัวก็จะได้อยู่นะนะกาบอกเลยได้ได้บอกถึงอินดูนเนาะแปลกมากเลยบางทีเพื่อนก็ร้องบางทีเพื่อนก็ไม่ร้องนะพ่อเนาะใช่ครับมีเอฟซีโทรหาว่าถูกเลขกับพ่อไหมครับนัก มีแต่จะว่าถูกไม่ได้กับแต่มีเอฟซีที่เขาไม่เขาเรียกยังไงวัดดวงกับต่างประเทศน,น,นะนออะ มันออกศูนย์หกแล้วตอนเย็นมันก็ออกศูนย์เก้าดีบ่ะไม่มันออกสามตัวเลยสี่ศูนย์เก้ามันออกสี่ศูนย์เก้าเลยแล้วก็ทะเบียนรถคุณพ่อน่ะสี่เก้าศูนย์นอกพงาค่ะมันออกต่างประเทศสามตัวก็คือคืนวันเดียวกันกับที่รัฐบาลไทยออกชแปลกนะปู่ให้ไปแต่ต่างประเทศใช่มันไปออกตางประเทศแต่ว่ากับมารัฐบาลไทยโยศูนย์เก้ากับศูนย์หกค่ะแต่อันนั้นมาศูนย์เก้าใช่ สามตัวเลยเนาะพ่อเนาะใช่อ๋อะคือว่ามีคนซื้อไปซื้อต่างประเทศถูกใช่ไหมพ่อมีไปซื้อต่างประเทศถูกไปวัดใจต่างประเทศแล้วพ่อเนาะของวันอันนี้มันพลาดไปไม่ได้นั้นเขาก็ไปวัดต่างประเทศลงดูอีกเอาเลยได้ถูกสามตัวเปิ่งเลยว่พ่อสามตัวไม่ไม่ถูกถ้าถูกถูกเป็นโต๊โอถูกโตดใช่เพราะมันสี่เก้าศูนย์ครับครับประเทศมันออกสี่ศูนย์เก้าเนาะใช่ สังเกตผูตท่านจะให้อยู่ถ้าไม่เป็นรัฐบาลไทยจะไปต่างประเทศทันทีใช่ไหมพ่อ,อปกติที่เราขอทุกวันเนี่ยเราเน้นไปทางรัฐบาลไทยใช่ไหมใช่รัฐบาลไทยอืแต่ทีนี้เวลาหวยรัฐบาลไทยทําไมมันชอบเขาเรียกยังไงตีกลับมาเป็นมาเป็นต่างประเทศมันกลับไปกลับมาที่รัฐบาลไทยเลยเลยทีนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าโยนเหมือนเหมือนโยนไปโยนมาโยนโยน ใช่ลักษณะดูดูก็คือเราขอรัฐบาลไทยจะไปต่างประเทศทั้งนั้นเราต้องขอต่างประเทศไม่พอมจะได้มารัฐบาลไทยใช่ถ้าก็แปลกคับผมสังเกตนิดหนึ่งตอนนั้นก็หนึ่งหกศูนย์ออกสามตัวตรงตรงต่างประเทศคือคือเลขคุณพ่อเนี่ยออกต่างประเทศเกือบทุกงวดเลยแตลอดเลยทุกตัวเลยเพื่อนกัิจีจงให้ออกใช่เยอะดอแต่ว่าหันบ่กคักสู่ต่างประเทศต่างประเทศมีไต่สามตัวนะสามตัวใช่ เางประเด็ดสามตัวตรงๆ,รงรงๆลงคลิปคุณพ่อไปผมก็ไปเสี่ยงต่างประเทศก่อนเป็นวายอย่างนี้เนาะใชสี่ครับส่วนใหญ่เพื่อนจะรู้ใช่เนาะใช่มีแต่อย่างนั้นแหละเสี่ยงต่างประเทศก่อนอย่างวันนี้ก็เสี่ยงต่างประเทศแห<ๆ>ละไไหนี่ครับผมจะไว่าเอ็นแอดมินอะลงให้ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินเอาแอดมินลงเป็นรัฐบาลไทยเนาะใช่ใครจะไปต่างประเทศก็สุดแล้วแต่ดูบิของท่านผู้ชมเลยใช่อันนี้ภาพภาพที่ได้วาดทา้งหลังนี่ต่างประเทศถูกกี่ตัวพอต่างประเทศถูกสามตัวเลยหนึ่งหกศูนย์เขาก็เลยส่งคนปัจจัยมาวาด ผนังให้กับพ้าแม่ย่าใช่ใช่ค่ะค่ะผมเนะาะจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ขอให้ปลูกไวย่าดโดยธรรมดานให้นะพ่อเนาะใช่ขอให้เข้าสามตัวตรงๆนะครับวันนี้ก็ตั้งใจจะขอรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนะพ่อเนาะใช่แต่พ่อมีนมีดฝันดีแล้วใช่ไหมพ่อตอนต,ต่องวดมีมีดฝันคืนต่องวดนี่แหละมีมีดฝัน ว่าไปเดินไปเดินไปกลางเหมือนทุ่งนาอะไรอย่างนี้แหละเหมือนเขามีการจับปลาจับอะไรแบบเขาทะเบียง,ง่ายบ้านเราก็เรียกว่าอะไรสูบน้ำหมอกจากจากสะแล้วก็จะไปจับปลากันนะ่ะนะทีนี้ก็ไปเห็นแต่เราไม่ได้ว่าสนใจเรื่องสูบน้ําสุบจับปลาอะไรนี่ผอกว่าเดินไปเรียกว่าเอไปเห็นอนอันแหลมๆหลมนะที่เขาเรียกว่าของแทงปลาไหลนะั่นน่ะทบ้านเราก็เรียกอะไรเราไม่รู้เลยไปถามเขา เขาเรียกว่าของแทงปลาไหลนั่นแหละเลยบอกว่าไหนอยากลองแทงมันถูกแล้วมันเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไปเอานั้นแหละมาแทงแทงในดินนะปลาไหลมันอยู่ในดินเนาะก็แทงไปก็ไม่รู้หรอกมันผิดถูกไงก็รู้ก็แทงไปอย่างเงี้ยแทงแทงแทงไปดีก็เลยว่าพออย่างนี้ปุ๊บปากปากพูดว่าอ๋อไม่ใช่มันถูกแล้วหรอปลาไหลมาอย่างงี้นะก็เลยเอาไปเฉยแล้วก็ที่เอามือล้วงไปเรื่อยๆื่อล้วงไปในดินล้วงไปพอล้วงไปอ้ามันถูกจริงๆอิงนี่ยก็เลยจับเป็นปลาไหลทั้งจับทั้งไอ ทึ่มาไวอย่างเงี้ยที่มันถูกแล้วก็จับขึ้นมาพร้อมกันตัวใหญ่อ่ะปะลาไหลตัวใหญ่เลยแหละ<ม>ที่ถูกนี่ถูกปลาไหลนี่ติดมาไก่ของแทงที่เขาแทงเป็นเหล็กแหลมๆมาะ้นะ<ม>ใช่ก็เอาขึ้นมาเลยแต่ที่มีผู้ชายคนหนึ่งพูดวีพูดบอกมาว่าจะเอาอีกไหมอย่างนงี้นะ่ะเหมือนว่าบอกว่าจะเอาปลาไหลอีกไหมยเงี้ยเราเลยบอกโอ้ตัวเดียวก็กินไม่หมดแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้เอาแค่ตัวเดียวแค่นี้เลยเนะีนะ่ยเราก็มิมิตแบบนี้เราก็เลยว่า เอาตัวเดียวแค่นี้มันก็พอแล้วแหละตัวใหญ่ขนาดนี้ที่มามั่นใจตรงที่ว่าเออเราแทงถูกเนี่ยตเนี่ยมันจะต้องถูกเหมือนอย่างที่เราแทงมันนี่แหละเพราะเราไม่รู้แล้วมันอยู่ใต้ดินเนาะมันอยู่ในในดินก็แทงแทงแทงไปแต่ป่าพูดว่าโอ้นี่มัน่ใช่มันถูกหรือเราก็ไม่รู้ว่าถูกเป็นยังไงและถูกปลาไหลที่แทงอยู่ใต้ดินจนเอามือล้วงไปอ่ะถึงรู้ไปเห็นตัวมันนั่นแหละเลยรู้อ้าวไอ้เหล็กมันก็ติดอยู่กับตัวปลาไหลไอ้เหล็กที่แทงนั่นนะเหล็กแหลมแหลมอ่ะ ที่จะยกขึ้นมาตั้งเหล็กั้งปลาไหลแล้วโอ้ใหญ่ตัวใหญ่มากเลยเลยมาพิจารณาคงจะถูกแล้วแหละทีนี้เราว่าอย่างงี้เพราะมันถูกเนาะมันถูกใช่มันแทงถูกตัวปลาไหลเลยแล้วแล้วพ่อก็ไปถามอันคนข้างบ้านใช่อันตัวแทงเขาเขาจะตีเป็นเลขอะไรเขาเลยบอกว่าตีเป็นเลขซีว่ะ พอตีไป็นเลีกสี่เราก็เลยว่าโอ้รู้ทันทีเลยมันมีหนึ่งมีแปดแล้วก็ต้องมีสี่นี่แหละเป็นหนึ่งสี่แปดนะพ่อเนาะใช่ที่เราก็เลยตีว่าหนึ่งสี่แปดนี่แหล็โอเคนะปลาก็แปดนะพ่อเนาะใช่ปลาก็แปดแล้วปลาเอาแค่ตัวเดียวคือไม่เอาหลายตัวมันจะอะไรก็ไม่รู้ขนาดมีคนเขาบอกจะเอาอีกไหมเหมือนว่าให้แทงเอาอี่งนะเราก็บอกไม่เอาแล้วเอาแค่ตัวเดียวแค่นี้แหละครับพ่อ ก็เอาแค่ตัวเดียวปลาไหลเลยตัวเดียวแต่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ใช่บืานเล็นิดฝันดีเนาะค่ะเด็กนี่เกินทัางวดเลยมันคิดว่าไม่ใช่มันจะเข้าหรือเพราะแทงมันถูกเนาะแต่แทงมันผิดแต่มันมันจะผิดใช่ไหมล่ะอันนี้แทงใบแทงใบก็ไม่รู้หรอกมันผิดมันถูกแต่แทงใบเลยปากผู้เราไม่ใช่มันถูกเหรอเนี่ยก็เรีามือไปล้วงดูล้วงไปล้วงล้วงใบในดินเนาะกอไปเอ้า มันถูกจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยก็ยกจับยกขึ้นมาทั้งของที่แทงติดอยู่กับตัวปลาไหลแล้วก็ตัวปลาไหลก็ยกขึ้นมานั่นหละเอาแค่ตัวเดียวปกติคุณพ่อฝันคืนทั้งหวดมปนมกักงจะแม่นนะพ่อเนาะใช่คืนทั้งหมดนะมันมีโอกาสเข้าจริงๆแหละแต่ตัวที่ถูก,ถกคุณพ่อถูกสามตัวต่างประเทศก็คือเป็นความฝันนี่มีฝันคืนทั้งหมดจะไม่พอใช่ใชคืนทั้งหมดอือครับอันนี้ก็ทั้งหมดเหมือนกัน,น,นกใช่ไหมทั้งหวดเหมือนกันอีกอือครับผม ฝันดีอยู่นะฝันว่เนด้ได้ปลาได้ข้าวได้ของนี่นาะปลาปลาไหลตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ตัวเดียวแต่มีมีผู้ชายเขาบอกว่าไม่เอาอีกหรอบอกเอาแค่ตัวเดียวแค่นี้แหละไม่เอาหรอกก็เลยเอาแค่ตัวเดียวนี่แหละคขามองก็เลยมาพอตื่นขึ้นมาเลยไปถามเขาเหล็กเหล่ๆนี่เขา จะตีเป็นเลขอะไรเนาะที่แทงเนี่ยเขาบอกมาเป็นเลขสี่หือเราเรียกว่าเออถ้าเป็นเลขสี่มันก็หนึ่งสี่แปดเะไรอย่งั้นอืมตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวมันก็หนึ่งไอ 4, ้สี 4, ่มันก็สี่ไอ้ปลามันก็แปดอยู่แล้วเราไม่ต้องไปตีอะไรมันมากมายแล้วก็เตียวง,ง่ายๆอย่างนี้แหละเราก็ว่า <สะ S 2> อย่างนั้นอืครับก็ <c oughs> คือปลาปลาก็แปดนุกคนเนาะใช่แทงได้หนึ่งตัวก็หนึ่งใตัวเด็ดน่ก็เรียกว่าสี่ใช่หนึ่งสี่แปดแล้วไม่ก็ ปดหนึ่งสี่อย่างนี้แล้วพอเนาะใช่มันมันเป็นนได้ใช่แต่ทางนี้ตีเอาแบบนี้แหละมีหนึ่งมีสี่มีแปดก็คือในวามฝันหลังจากที่พ่อได้ปลาแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหมพ่อใช่ตื่นตื่นมามาไล่นิมิตจนจําได้หมดแหละจําได้จนที่นี่เลยมามามั่นใจตรงที่ว่าคงจะถูกก็แหละเราก็ว่าอย่างนี้เพราะถ้าแทงไม่ถูกมันก็คง ไม่ได้มันขึ้นมาเนาะเพราะมันอยู่ใต้ดินเนาะคนั่นที่พ่อฝันว่าได้ขี่รถนะพ่อเนาะฝันว่าขี่รถแต่ทีนี้คนขี่ไม่เป็นก็ออกเลขทะเบียนรถนะพ่อเนาะอืมครับแล้วถ้าเป็นตัวอื่นส่วนตัวถ้าจะตีเนี่ยถ้าไม่ตีเป็นสี่คุณพ่อจะตีเป็นตัวไหนพ่อนอกเหนือจากตัวนี้ไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีตัวตีแหละอัวตีได้แต่แค่หนึ่งกับแอดเลยครับปลาตัวเดียวปลาไหลปลาตัวเดียวก็หนึ่งปลาก็แปดหนึ่งแปด แต่พอเขาบอกว่ามีเป็นเขาตีเลขสี่นั่นแหละมันก็นเลยเพิ่มขึ้นมาเป็นเป็นเลขสามตัวเป็นหนึ่ง <1, S 2> เป็นสี่เป็นแปดค่ะผมแล้วก็ทีนี้คุณพ่อว่ามีฝันนิมิตฝันล่าสุดเม,มื่อคืนใช่ไหมพ่อใช่อัน,นี้นิมิตแต่มันไม่ได้เป็นตัวเลขหรอกแต่นิมิตมันแลกแค่นั้นเลยยังไงพอ่อพ่อนิมิตไปไปที่ว่าภูเขาที่มันมีถ้ำนี่แหละแต่มันแลกอยู่ปากทางที่มันเป็นรูอย่างนี้เนาะ แต่ปากปากทางที่จะเข้าถ้ามันเป็นพึ่งน่ะมันไปเกาะปิดถ้ำไหม้หมดคทางพึ่งเป็นพึ่งตัวพึ่งเลยแหละคมันติดปิดหมดเลยรเราจะเข้าก็เขาเหมือนว่าเขาปิดถ้ำา็็ไม่ให้เราเข้าเนาะพึ่งเนาะครับก็เลยมีเป็นผู้ชายอีกนั่นแหละ บอกต้องไปขอเขาจะอะไรอะไรอย่างนี้แหละขอเขาทําพิธีบอกกล่าวเขาเขาจะได้เปิดทางให้อย่างนี้แหละคผนั่นแหละก็เลยมีงั้นก็เลยไปไปบอกกล่าวแล้วก็ไปบอกท,ทําพิธีเหมือนทําพิธีขอให้เขาเปิดทางให้เราเข้าไปในถ้ำได้น่ะนะพอ <Rog, S 1> ทําพิธีเสร็จเขาก็เปิดให้จรงิงๆครับพึ่งน่ะเขาก็แยกออกที่เขาจับปิดหมดเขาก็ออออกแยกออกให้เราเข้าไปในถ้ำเนี่ยมันก็เสกมิมิตเมื่อคืนอืมครับก็คือว่านิมิตฝันเมื่อคืนเนี่ย หลังจากที่ฝันนั้นต่องวดนะพ่อเนาะใช่แต่ว่าก็ตีเป็นตัวเลขไม่ได้นะพ่อะใช่หรือว่าไอ้ตัวนี้มันจะถูกแล้วนะพ่อเนาะใช่เกี่ยวไหมครับ,รบมันก็มีโอกาสเกี่ยวเพราะว่าเขาปิดเอไว้แล้วเขาก็เปิดเนาะครับพึ่งเปิดให้เข้าไปในถ้ำแล้วก็เข้าไปคับครับพอ่อเอ๊ะ แล้วอันผลผลไม้ข้างหลังกับมะพร้าวนี่คุณพ่อเอามาสวดมนต์มาเช้าใช่ไหมพ่อใช่มาสวดมนต์มาเช้าอืมค่ะครับทุกวันคุณพ่อจะมาสวดมนต์อยู่นีไม่ไม่ถ้าวันไหนมาก็แบบนี้แหละไม่ไม่จาเป็นต้องวันไหนถ้าอยากมาวันไหนก็เอาเข้ามาแล้วก็มาสวดอย่างนี้เลยครับพ่อใช่ก็คือมาก่อนแอดมินแล้วมาเช้ารอบหนึ่งแ้วอดมินก็โทรไปนัดใหม่อีกรอบที่หลังนะพ่อใช่ ทุกวันคุณพ่อจะมาสวดเป็นประจำใช่ไหมเราะว่านานๆอย่างนี้หละถ้าได้มาตังนี้ก็มาเป็นประจำมาสวดอืมครับครับผมเก็เลยเลขน้มีฝันนี่มีตัวเดียวนะวพอาเราหนึ่งสี่แปดใช่ตัวเดียวแล้วก็รอดูว่าคุณพ่อนี่จะนิมิตรฝันเพิ่มไหมใช่นลครับผมนี่แหละอืมนี่แหละให้ให้ให้ไปพิจารณาหวยไทยกับหวยต่างประเทศวันนี้วันอะไรพ่อวันนี้วันจันร์นี่แหละวันจันทใช่นะครับท่านผู้ชมแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย เราไปพิจารณาดูนะพ่อเนาะใช่เอาเท้าต่างประเทศไม่มาอาจจะมารัฐบาลไทย<ช>เขินไม่ได้ไหมพ่อเป็นได้อืมครับให้ FC เอฟซีไปพิจารณาดูหนึ่งสี่แปดตัวเดียวเลยตัวเดียวไม่เยอะนะพ่อเนาะใช่อย่าลืมซอยด้วยหนึ่งสี่แปดสี่แปดหนึ่งนะพ่อเนาะใช่ต่างประเทศไม่แน่อาจจะมาสามตัวตรงๆเนาะถ้าปู่ท่านให้อย่างนี้นะพ่อเนาะใช่โอกาสมันก็มีอยู่เพราะมันเคยเห็นเข้ามาบ่อยๆตัวตรงๆครับต่างประเทศนี่ออกบ่อยๆนะพ่อเนาะทุกงมดเลยนะพ่อเนาะใช่อืมครับ สังเกตถ้าเป็นนิ่ไมฝันต่องวดแล้วจะไม่ค่อยผ่านนะพ่อเนาะใช่หนึ่งสี่แปดนะครับยังไงก็ฝากติดตามแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยวันนี้งวดนี้เราจะจุดถูกขอพระแม่ยามืันเดิมไหมพ่อขอการขอที่นี้มันถ้าจะบอกว่าขอนี่จะขอเป็นเขาเรียกขอเป็นยัดสียให้เขาเรียกว่ายัางไงย,ยัดสียัดสียกเตโยความหมายคือยัสียกเตโยนี่ การขอท่านให้ขอเฉพาะปัตรยานามะคือส่วนมากมันจะท่านบอกว่าทูปเนี่ยมันจะเป็นยะสีแล้วก็ท่านจะพูดมันมันจะแปลแปลแปลแบบแ,แม็กยังไงยะสีปัตตเรยานามะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเปิดสตยโยเวตายโยสีคือเขาเรียกว่า อ๋อโสตังโสติโสปตะยนามะทายวโสโลภะวะเตท่านบอกว่าจุดทูบน่ะต้องให้มาจุดก่อนก่อนเที่ยงอ่ะก่อนที่มันจะบ่ายไปอย่างนี้น่ะเช้ามาถึงเที่ยงห้ามคืนเที่ยงไปอย่างนี้อจุดทูบขอต้องก่อนเที่ยงแล้วกันเนาะใช่แต่วันไหนก็ได้ใช่วันไหนก็ได้แต่ต้องให้ก่อนเที่ยงครับผมถ้างั้นรอบหน้าเราก็ต้องมาก่อนเที่ยงแล้วกนเนาะก่อนเที่ยงแต่ว่าเท่าไรก็ได้แต่ห้ามห้ามเลยเป็น อที่ยงไปแล้วไม่ได้บางทีเราก็มาจุดตอนบ่ายนะพ่อเนาะก็คือเราคิดว่า่าท่านให้อยู่คิดว่าจุดวันไหนก็ได้ก็เลยว่ามาตอนไหนก็ได้นี่เนาะแต่ถ้ายากิญาตท่านก็ให้อยู่แต่ก่อนนะพ่อเนาะใช่โสปตีโยปารยนามัถะท่านบอกให้จุดก่อนก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงใช่นะครับถ้างั้นก็คงสุดท้ายเนี่ยจะมาตามแนวทางของคุณพ่อต้องมาจุดก่อนเที่ยงเนาะใช่ก่อนเที่ยงครับผม ยังไงก็เอาไปพิจารณาก่อนตัวนี้148ใช่วันนี้นนะ่าเนาะวันนี้วันนี้นะครับตัวเดียวหางเดียวตัวเดียวหางเดียวโอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับข่าว009รายไ,ได้ค่ะท่านผู <9. S 1> ้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ148เป็นความฝันนะคะฝากตามจะมีเลขทูบแล้วก็มีความฝันเพิ่มเติมเนาะก็ฝากตามคลิป ถัดไปด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามทางช่องไว้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกผู้ชมเนาะแอดมินพอข,ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ